นี่นะครับมีข่าวคราวเรื่องหัวใจมาให้อัปเดตกันอยู่เรื่อยๆเลยนะครับสำหรับสาวหน้าหวาน Chompoo Araya ครับที่ย้ายไปอยู่วิกใหม่ปุ๊บนะครับผมหัวใจก็เริ่มเข้าวินปั๊บเลย เพราะว่ามีข่าวแว่วๆมาครับว่าสาวชมพู่เธอกำลังกุ๊กกิ๊กกับไฮโซร้านเพชรนามว่าน็อตนะครับที่มีดีกรีเป็นพี่ชายของโน้ตที่เขาเมาส์กันว่าเลื่อนขั้นเป็นกิ๊กใหม่ของเจ้าแม่เนสเซอรี่อัมพัชราภาจริงเท็จอย่างไรน้องชมจ๋าเล่าให้พวกเราฟังหน่อยสิจ๊ะ
ไม่หรอกค่ะ ปกติค่ะ รู้จักกันตามปกติ
คุยกันอะไรอย่างนี้ ไม่เอ่ย
ไม่ได้มีอะไรพิเศษอะค่ะ ชมก็ เรื่อยๆชิวๆโอ้ยตีมีตั้งเยอะแยะค่ะ ตีมีเยอะประเทศไทยมีประชากรตีเยอะยังหาได้ ก็ไม่ได้สนิทมากเจอกันก็ทักทายอะไรเงี้ย
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรค่ะ
กินข้าวดูหนังอะไรอย่างนี้ไม่มีเพราะว่าไม่
ไม่มีเคยเห็นชมไปดูหนังที่ไหนไหมล่ะไม่มี
ส่ายหน้าปฏิเสธลูกเดียวนะคะ กับหนุ่มน็อตเนี่ยเป็นเพียงแค่เพื่อนที่รู้จักมักจีกันธรรมดาธรรมดาไม่ได้พิเศษนะคะ หรือว่าสานสัมพันธ์ไปถึงขั้นไหน นั่นก็เป็นเพราะว่าตอนนี้สาวชมยังไม่พร้อมเปิดใจ
อืม
และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เงื่อนไขในชีวิตเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ
อืม
แบบว่าไม่เปิดใจรับใครช่วงนี้ทำงานอย่างเดียวหรือเปล่า
ก็ด้วยค่ะก็ส่วนหนึ่งเนี่ยค่ะก็เวลาน้อยเสร็จงานก็อยากกลับบ้านนอน
ก็เมื่อไหร่ให้เวลาหัวใจบ้างอาจจะ
เมื่อไหร่ล่ะจ๊ะ ก็คงต้องโล่งๆกว่านี้นิดนึงอะค่ะเนี่ยค่ะก็สำหรับคนที่เข้ามาก็ถ้าเข้าใจเงื่อนไขเราเข้าใจแบบ ชีวิตเราตอนนี้อะไรเงี้ยค่ะก็ ถ้าเขามีแรงเขาก็รอไปแต่ถ้าเขาแบบ ไม่มีแรงเขาก็ผ่านไปเขาก็ไปหาคนอื่น
โอ้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าเปลี่ยนค่ายใหม่ปุ๊บเรื่องราวของหัวใจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างหรือเปล่านะครับแต่เท่าที่เห็นนี้สาวชมเขานิ่งๆนี่ก็น่าสงสัยเหมือนกัน นะครับ
ตอนที่จับ